สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View ค่ะ วันนี้มาพบเจอกับนกอีกครั้งและแน่นอนนะคะ Pick a Card ของเราในวันนี้จะเป็น Pick a Card ที่ว่าด้วยเรื่อง นิสัยของคนที่จะเข้ามาพร้อมความจริงจังกับคุณนะคะ ในอนาคตจะเป็นใครนะคะ ย้ำนะว่าเป็นความจริงจังนะคะนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะชอบเขาก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ชอบเขาก็ได้แต่โอเคแหละเขามาพร้อมความจริงจังมาพร้อมความมั่นคงมาพร้อมการอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น วันนี้เราจะมาดูนิสัยของเขากันนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นนิสัยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กองไพ่กองที่1 2 3 4 แล้วก็ 5 เหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีเพื่อนๆที่น่ารักของเราทำ time stamp ไว้ให้อยู่ข้างล่างยังไงก็ขอความกรุณาไปกดไลค์และก็เป็นกำลังใจให้เขาหน่อยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้นกอาจจะต้องขออนุญาตเปิดวาร์ปนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเปิดไพ่กันเยอะนิดหนึ่งไปเริ่มกันเลย มาค่ะเรามาเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ 1 ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะ น่าจะอยู่ดังต่อไปนี้กุมภ์ กันย์ไม่ก็เมษนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นิสัยของคนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณในอนาคตเขาเป็นคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจามากๆเลยค่ะคนคนนี้เป็นคนพูดเก่งมากเจรจาเก่งมากนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ active อะไปนู่นมานี่ไปนั่นตลอดเวลา เขาเป็นคนรักความแฟร์ความยุติธรรม ความเท่าเทียมมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยคนคนนี้ไพ่มันขึ้นหนึ่งถ้วย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงใจ มักจะแบบไม่มีอะไรลับลมคมในสักเท่าไหร่คิดยังไงเขาก็พูดไปอย่างนั้นนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงใจในระดับหนึ่งแต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะน้อยใจง่ายนะคะ หรือว่าผิดหวังง่าย เสียใจง่ายนิดนึง เพราะว่าเขาอาจจะเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างแคร์คนไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบช่างพูดช่างคุยช่างเจรจามากๆนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่เวลาเขาดีเขาก็ดีใจหายเลยอะแต่เวลาที่เขาร้ายอะเขาก็ร้ายใจหายเหมือนกันนะคะ เวลาที่เขาดีอะเขาจะดูเป็นคนที่แบบโอ้โหพื้นจิตใจดีมาก พร้อม support พร้อมช่วยเหลือ พร้อมดูแลนะคะ แต่เวลาที่เขาร้ายเนี่ยข้อเสียของเขาคือเขาโมโหร้ายค่ะ หรือเวลาที่เขาโมโหมันค่อนข้างที่จะรุนแรงในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้ของเขานะคะ คนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณเนี่ยไพ่มันออกมาบอกว่าเขาอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกับคุณก่อนนะคะ ช่วงแรกเนาะอาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกับคุณก่อน ตอนแรกๆคุณอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวเขานะ คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ อาจจะคิดว่าเขาเป็นคนหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วเขาไม่นะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เลือกคนเข้ามาในชีวิตพอสมควรนะ คือใช่เขาเป็นคนที่คุยเก่งเจรจาเก่งนะคะ วาทศิลป์เป็นเลิศ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่เขารู้สึกว่าเขาจะดึงเข้ามาในชีวิต หรือว่าไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะจริงจัง รวมทั้งคนคนนี้เนี่ยไพ่มันขึ้นว่าเขาอาจจะ ทำอาชีพที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ อาจจะทำกิจการหรือดูแลอะไรที่เป็นของตัวเองนะคะ มีอะไรเป็นของตัวเอง กิจการเป็นของตัวเอง ทำงานที่มันไม่ต้องมีแบบขึ้นตรงกับใครอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคนคนนี้เขาเป็นคนที่ เขาจะคุ้มครอง เขาจะดูแล แล้วเขาก็จะปกป้องคุณน่ะ เขาอาจจะดูเนี่ยเห็นไหมคะ เขาดูอาจจะดูเผินๆเหมือนคนเจ้าชู้นะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ซื่อสัตย์เวลาที่มีความรักในระดับหนึ่งเลยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาจริงจังกับคุณเนี่ยนะคะ ทำไมเขาถึงจริงจังกับคุณ คุณค่อนข้างส่งผลต่อความรู้สึกเขา เอาจริงๆคนคนนี้ช่วงแรกๆอ่ะเขาจะแบบ รู้สึกแบบ เหมือนพยายามที่จะดึงตัวเองออกจากคุณ เขาช่วงแรกๆนะคะ เขาจะแบบพยายามที่จะดึงตัวเองออกจากคุณ คุณจะเห็นพฤติกรรมแปลกๆของเขานะคะ อย่างเช่น เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไปไปนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปสักระยะหนึ่งอ่ะ พอเขามั่นใจในความรู้สึกของตัวเองแล้วมันจะไม่เป็นแบบนี้ละ เขาจะเป็นคนที่จริงจังแล้วก็สม่ำเสมอกับคุณ แต่ช่วงแรกๆอ่ะ เขาอาจจะสับสนในภาวะความรู้สึกของตัวเองหน่อยนะคะ คุณอาจจะต้องให้เขาไปคุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วเมื่อเขามั่นใจแล้วนกว่าเขาค่อนข้างที่จะ take action กับคุณเลยแหละ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่จะเข้ามาจริงจังในชีวิตคุณ ไปลุยกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2ค่ะ มาลุยกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ กุมกรกฎไม่ก็พฤษภ คนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณในอนาคตเนี่ยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เขาผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมาเยอะมากๆเลยนะคะ คนคนนี้ ชีวิตในเรื่องของความรักเขาน่าจะไม่ประสบความสำเร็จในหลายๆครั้งอ่ะคนคนนี้เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินมากๆเลย แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง move on จากอดีตได้ช้านะคะ เป็นคนที่แบบ move on แบบเรื่อยมาก เวลาที่เขารักใครมันฝังใจ หรือเวลาที่เขาชอบใครสักคนหนึ่งค่อนข้างที่จะฝังใจนะคะ คนคนนี้เนี่ยที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณในอนาคตเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆนะคะ รักครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นคนที่เวลามีปัญหาหรือมีเรื่องให้แบบ toxic ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตนะคะ เขาอาจจะไม่ได้เน้นที่จะสู้กับปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเน้นเดินหนีปัญหามากกว่าเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ แต่ทีนี้คนคนนี้เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดในระดับหนึ่งนะ ถ้าเขาตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย ต่อให้เขาจะต้องมาเสียใจที่หลัง move on ยากอะสมมุติว่าเขาจับได้ว่าคนคนนี้นอกใจเขา เขาอาจจะเลือกที่จะตัด แล้วก็เลือกที่จะคัดคนคนนี้ออกจากชีวิตเลยนะคะ แต่ เขาก็ยังฝังใจอยู่นะคะ แต่คนคนนี้นกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่เวลาฉิบอะไรสักอย่างหรือเวลาตัดอะไรสักอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดจริงพอสมควร และที่สำคัญเขาเป็นคนที่ ใช้เวลานานในการพิจารณาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นคนค่อนข้างรอบคอบ หรือใช้เวลาตัดสินใจนานนะคะในเรื่องต่างๆในชีวิต เป็นคนขี้เมาเหมือนกันนะเนี่ยนะคะคนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณในอนาคตน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบขี้เมา เก็บความลับไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่นะคะเขามีความเป็นเด็กในตัวเองนะ ช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการนะคะ แต่เขาเป็นเด็กฉลาดบอกได้เลยต่อให้เขามีความเป็นเด็กในตัวเองเนี่ยเขาเป็นคนฉลาด มีไหวพริบแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ฉลาดทันคนอื่นนะคะ ทันจนตัดแล้วก็มาเสียใจด้วยนะคะ คนคนนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้จักเขาในเรื่องของการงานการเรียนที่ทำให้ได้รู้จักกันนะคะ และที่สำคัญเขาเป็นคนที่ นึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่รู้ความลับอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวคุณพอสมควรน่ะหรือคนคนนี้เขาเป็นคนที่รู้ในสิ่งที่ คนในชีวิตคุณอาจจะไม่ได้รู้มากขนาดนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่ต่อต้านการมีความรักหรือความสัมพันธ์เหมือนกันนะเนี่ยอ้าวแล้วทำไมเขาถึงมาชอบเขาถึงมาจริงจังกับคุณล่ะคะ เหมือนมันมีเหตุให้คุณกับเขาได้เจอกันบ่อยนะ มันมีเหตุค่ะ อาจจะเป็นแบบสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่แบบทำให้คุณกับเขาได้เจอกันบ่อย หรือทำให้คุณกับเขาได้มีเวลาด้วยกันบ่อย แล้วมันค่อย ๆ พัฒนาความรู้สึกเรื่อยๆเรื่อยๆ มันซึมซับอะมันซึมซับจนมันผูกพัน มันผูกพันจนกลายเป็นความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกรักอะตอนแรก ๆ อาจจะเป็นความรู้สึก ดีก่อน หลัง ๆ เริ่มกลายเป็นความรู้สึกรักนะคะ คนคนนี้ นกรู้สึกว่าการที่กว่าเขาจะจริงจังกับคุณได้ เขาน่าจะใช้เวลาในการเห็นคุณในชีวิตค่อนข้างนาน หรือว่า เขาอาจจะไม่ได้เห็นคุณแค่ปุ๊บปั๊บแล้วชอบเลย ไม่ใช่แบบนี้นะคะเขากว่าที่เขาจะจริงจังกับคุณน่ะเขาใช้เวลานานกว่าความรู้สึกมันจะซึมซับลงไป ไปลุยกันต่อสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่3ค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่3นะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ มังกรพฤษภแล้วก็ธนู นิสัยของคนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณเนี่ยนะคะ เขามีแนวโน้มที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆนะคะ คือเขาเป็นคนที่ถ้าเขาไม่อายุมากกว่าคุณมากๆอ่ะนะคะ ความคิดความอ่านเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่โตเกินวัยมากๆเลยนะคะ มีทั้งไพ่ mentor ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีทั้งไพ่ที่เป็นแบบเนี่ย older man ขึ้นมาอีกอะนะคะ เขาไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบ อันนี้เราดูเป็นแบบ ทุกเพศนะคะ แต่ทีเนี้ยคนคนนี้เขาน่าจะมีในเรื่องของความที่เขาน่าจะโตกว่าคุณ ความคิดความอ่านหลายๆอย่างเขาโตกว่าคุณมากๆเลยอะคนคนนี้เขาเป็นคนที่พื้นฐานแล้วจิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นด้วยนะคะ เขาไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ที่มัน toxic อะไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหา อะไรที่มันอรุ่มอร่วยได้อะไรที่ยอมได้เขาก็ยอมแต่จริงๆบทจะไม่ยอมก็ระเบิดแบบระเบิดตู้มเลยนะนกบอกเลยแต่ว่าหลักๆแล้วชีวิตเขาอะคุณจะเห็นเขาเป็นคนซอฟๆเป็นคนที่แบบอะไรได้ยอมก็ยอมอะไรมีปัญหาหรืออะไรที่แบบว่าปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปนะคะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจคนอื่นเป็นคนเซนซิทีฟกับความรู้สึกของคนรอบข้างนะคะเป็นคนที่พยายามมากๆในการไม่พูดเยอะหรือพยายามที่จะพูดให้น้อยที่สุดเพราะว่าเขาอาจจะเชื่อว่าคำพูดของใครก็ตามหรือคำพูดของเขาที่ออกไปมันอาจจะทำให้ใครรู้สึกไม่ดีเขาก็พยายามจะพูดให้มันน้อยที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ เขามักเป็นแบบ ใครๆก็ ชอบเขาหรือใครๆก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกอบอุ่นอะเวลาที่อยู่ใกล้เขาอะนะคะรวมทั้งคนคนนี้เขามีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆอะเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรในชีวิตเขามันชัดเจนแบบทุกๆอย่างเลยนะคะ มันก็มีบ้างนะที่ชีวิตเขามีเรื่องให้ผิดหวังแบบครั้งใหญ่ๆเลยในชีวิตของเขาอะนะคะซึ่งมันน่าจะเป็นด้วยเรื่องของการงานเนี่ยแหละไม่ก็การเงินในชีวิตเขาแต่ไม่น่าจะใช่ในเรื่องของความรักอะทีนี้คนคนนี้เขาเป็นคนที่น่าจะเป็น workaholic นะคะจริงจังตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นที่รักของคนแบบเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานด้วยเพราะเขาเป็นคนน่ารักมากเป็นคน nice มากนะคะโอ้เขามีอะไรไม่ดีบ้างไหมเนี่ยขอดูหน่อยซิ ก็มีเหมือนกันนะเอาจริงๆลึกๆเขาเป็นคนที่ เพราะว่าเขาเป็น workaholic แหละจริงจังในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นอย่ามาเอาเปรียบเขาในเรื่องของเงินและผลประโยชน์เด็ดขาดนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะโดนระเบิดดังตู้มเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ยอมเลยนะให้ใครมาแบบ มา ฉกโฉยนะคะ ฉกโฉย มาแบบ มาฉวยโอกาสอะนะคะจากในเรื่องของเงินและผลประโยชน์ของเขาอย่างเงี้ยเขาจะไม่โอเคมากๆทำไมเขาถึงเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่ทำให้คุณและคนคนนี้ได้เจอกัน และตอนที่คุณได้เจอกับคนคนนี้คุณเองก็อาจจะมีช้อยหรือว่ามีตัวเลือกอื่นๆในชีวิตด้วยแต่คุณไม่ต้องกลัวค่ะเขาโอเคเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมในระดับหนึ่ง สาเหตุที่เขาชอบคุณส่วนหนึ่งก็เพราะคุณมีช้อยคุณมีตัวเลือกในชีวิตด้วยแหละนะคะมันดูค่อนข้างเป็นอะไรที่ดู challenge มันดูเป็นอะไรที่ท้าทายและตัวเขาเป็นคนที่จะไม่รีบในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเขาจะค่อยๆนะคะค่อยๆช้าๆเนี่ย Knight ถือเหรียญเนี่ยช้าที่สุดในบรรดาทุก Knight แล้วนะคะอัศวินทุกอัศวินไม่มีใครช้าเท่าอัศวินถือเหรียญแหละแต่ช้าแต่มั่นคง ไปลุยกันต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4ค่ะ มาค่ะเรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะสิงห์ธนูไม่ก็มีน ต้องบอกก่อนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยค่ะ มีเสน่ห์แบบจริงๆอะแล้วความมีเสน่ห์ของเขามันเป็นอะไรที่ดูแบบ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบดูน่าค้นหา เป็นคนที่อาจจะไม่ได้แบบเปิดเผยตัวเอง 100% เป็นคนที่คุณจะรับรู้ได้ว่าเฮ้ยเขาดูแบบ ดูมี something หรือดูแบบดูไม่ได้เป็นแบบเป็นคนที่เปิดเผยตัวเองในชีวิต 100% ขนาดนั้นน่ะนะคะ แต่ทีเนี้ยคนคนนี้ Queen of Wands เนี่ย Queen of Wands เป็นคนที่ค่อนข้างดูแลในเรื่องของ บุคลิกภาพ หรือว่าดูแลในเรื่องของรูปร่าง เขาน่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าผมหัวจรดเท้านะคะ กว่าเขาจะออกจากบ้านได้เนี่ยมันต้องดูดีจริงๆ ไม่งั้นเขาแบบไม่ออกแน่นอนสภาพแบบ หัวกระเซิงนะคะ หรือว่าสภาพแบบไม่มีเมคอัพบนหน้าสมมติเขาเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยอาจจะมีเรื่องของการดูแลตัวเองที่ค่อนข้างเยอะ เป็นคนคำนึงถึงสิ่งที่คนมองมาที่ตัวเองมากๆ คำนึงถึงภาพลักษณ์สูงมากๆ คนคนนี้เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ เราค่อนข้างที่จะเป็นคนเลือกคนเข้ามาในชีวิตในระดับหนึ่งด้วย เขามักมีช้อยมักมีตัวเลือกในชีวิตตัวเองเสมออะคือตัวเขามักจะไม่ได้เป็นคนที่แบบไปวิ่งหาตัวเลือกเหล่านั้นให้เข้ามาในชีวิตเนี่ยนะคะ หลักๆแล้วอ่ะเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบดูมีเสน่ห์ดู charming ดูแบบไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนสนใจนะคะ มันก็เลยทำให้คนค่อนข้างเข้ามาในชีวิตเขาเยอะ ภาพลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะดูเป็นคนเจ้าชู้ แต่จริงๆเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบรักเผื่อเลือก คือถ้าคบก็คบคนเดียว แต่ว่าถ้ายังไม่คบเขาก็มี choice มีทางเลือก มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่สำคัญคนคนนี้ไพ่มันขึ้นว่าเขาเป็นคนติดเพื่อนมากนะคะ เพื่อนหรือสังคมในชีวิตเขาเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะรักเพื่อนแล้วก็แคร์เพื่อนมาก เขาไม่ค่อยชอบแบบ การมีดราม่าในชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ แล้วเป็นคนที่เลี่ยงการแบบ toxic หรือการมีปัญหาด้วยนะ Queen ถือเหรียญขึ้นเขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลในเรื่องของการงาน การเงินภาพลักษณ์ตัวเองได้ดีมากๆนะคะ ทีนี้คนคนนี้ไพ่มันขึ้นว่า เขาน่าจะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณหรืออาจจะเข้ามาในช่วงที่ชีวิตคุณมีการเปลี่ยนผ่านเรื่องใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานในเรื่องของความรักมันจะมีการเปลี่ยนเรื่องใหญ่ๆ ซึ่งคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วไพ่มันขึ้นว่าพอคุณได้เจอกับคนคนนี้คุณจะรู้สึกแบบคุ้นเคยอ่ะเหมือนเคยเห็นหน้าเขาที่ไหนมาก่อนนะคะ คนคนนี้ไพ่มันขึ้นว่าเนี่ย ตัวเขาเป็นคนที่ค่อนข้างให้อิสระกับชีวิตตัวเองสูงมากๆนะคะ ดูแลชีวิตตัวเองได้แบบว่า เขาดูแลตัวเองดีอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ใช่ที่สุด mother ขึ้นนะคะนกว่าเขาน่าจะเป็นแม่ของลูกหรือว่าเป็นพ่อของลูกที่ดีในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าในเมื่อเขาเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแล้วนะคะคุณไม่ต้อง กลัวเลยอ่ะเขาก็น่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่เขารักเช่นกันนะคะ เซนส์และสัญชาตญาณเขาแม่นยำมากๆนะคะ เซนส์และสัญชาตญาณเขาแม่นยำมากๆนกขอดูหน่อยซิคนคนนี้นะคะเขามีนิสัยยังไงเพิ่มเติมค่ะ เป็นคนให้ความสำคัญกับเพื่อนมากๆ เอาจริงๆเขาค่อนข้างมีกิจกรรมอะไรที่เป็นรูทีนเหมือนกันนะคะเนี่ย เวลาชอบอะไรสักอย่างหนึ่งจะทำสิ่งนั้นแบบสม่ำเสมอ สมมุติเขาชอบแบบ ดูซีรีส์ก็จะทำแบบนั้นอะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจนเบื่อไปข้างหนึ่งอะเป็นคนที่เวลาทำอะไรก็จะทำสิ่งนั้นแบบสม่ำเสมอ โอเค ไปลุยกันต่อสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ 5 ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน นะคะ เราลืมกันไปนะคะว่าเอาแล้วทำไมเขาถึงเข้ามาชอบหรือว่าเข้ามาสนใจในตัวคุณล่ะ มันเริ่มจากการเป็นที่ปรึกษาซึ่งกันและกันก่อนค่ะ คือคุณกับคนคนนี้อาจจะเจอปัญหาในชีวิตมาเหมือนกัน ตัวเขาก็เจอปัญหาในชีวิตมา ตัวคุณก็เจอปัญหาในชีวิต นกบอกแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ทีนี้ประเด็นคือเขาเองก็เจอเหมือนกัน มันเป็นปัญหาบางอย่างที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ toxic ในชีวิตเขาและในชีวิตคุณพอสมควร แล้วพอคุณสองคนมาคุยกันน่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกคลิก รู้สึกชอบ รู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะคิดเหมือนกัน หรือมีอะไรที่ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน มีความเข้าอกเข้าใจกัน เป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ ไปลุยกันต่อสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 5 ค่ะ มาค่ะทุกคนคะ เรามาเริ่มกันนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้กัน มิถุนไม่ก็พิจิกนะคะ มาเริ่มกันเลย คนที่เขาจะเข้ามาจริงจังกับคุณในอนาคตเนี่ยนะคะ เขามีแนวโน้มที่อาจจะ ให้มันขึ้นว่าชีวิตเขามีเรื่องของการเดินทางไปนู่นมานี่ตลอดเวลาเลย เป็นคนที่ชีพจรลงเท้ามากๆนะคะ เขาเป็นคนที่น่าจะไม่เคยว่างเลยอะชีวิตเขาไปนู่นไปนี่มาตลอด แล้วเขาเป็นคน active หานู่นหานี่ทำให้กับชีวิตตลอด คนคนนี้เป็นคนดื้อ แต่เขาก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆในระดับหนึ่ง เป็นคนชอบเรียนรู้ เขาชอบอะไรที่แปลกใหม่ เขาชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างทันสมัย เป็นคนที่ถ้าอะไรออกมาใหม่ เขาต้องได้รู้ เขาต้องได้ลอง เขาต้องได้แบบทดสอบเป็นคนแรกนะคะ คนคนนี้ไพ่มันขึ้นว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกับคุณเลย หรือค่อนข้างมีความแตกต่างกับคุณสูงมากๆอ่ะ เขาไม่ใช่สายซอฟต์นะคะ นกบอกเลยค่อนข้างเป็นสายตรงนะคะ มากๆ คือแบบว่าเป็นคนที่พูดอะไรแล้วพูดแทง จึกไปทะลุถึงหัวใจไปอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ อาจจะไม่ใช่ <laughs> สาย soft ไม่ใช่สายละมุน ไม่ใช่สายอ่อนโยนสักเท่าไหร่ คนคนนี้ไพ่มันขึ้นแวมไพร์ค่ะ นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ คือบทจะไปไหนอยากจะทำอะไรทำเลยนะคะ อาจจะไม่ค่อยปรึกษาใครสักเท่าไหร่ เป็นคนช่างเรียนรู้นะคะ ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา เป็นคนติสด้วยนะเนี่ย แล้วเขาก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างหลงไหลในเรื่องของงานอาร์ต งานศิลปะ ค่อนข้างสูงเลยนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นคือคนคนนี้เขาเป็นคนที่เวลาเขาชอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เขาไม่ถามเลยค่ะ เขามุ่งเป้าไปสิ่งนั้น เขาพยายามในการมีสิ่งนั้นในชีวิตมากๆ เขาเป็นคนที่ไม่รีบกับอะไรสักอย่าง แต่เขาเป็นคนที่ถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะได้อะไร เขาต้องทำเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา แล้วเขาเป็นคนที่น่าลงทุนมากเลยนะคะ เพราะนกว่าเขาเป็นคนที่พื้นฐานการเงินดีมากๆในชีวิต ขอนกดูเพิ่มหน่อยเขาเป็นคนนิสัยยังไงอีกคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่รัก beginning ใหม่ รักการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เป็นคนค่อนข้างทันสมัยในระดับหนึ่งเลย เวลาเขาชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเขา take action ค่ะ แล้วคนคนนี้เนี่ยเขาไม่ใช่แค่ take action อย่างเดียว เขาพูดด้วยนะคะ ทั้งพูดแล้วก็ทั้งทำ ขอดูหน่อยซิว่าทำไมเขาถึงมาจริงจังกับคุณคะ คนคนนี้ตอนแรกอ่ะเขาอาจจะเข้ามาด้วยความที่ยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นในความสัมพันธ์ แต่กลายเป็นว่ามันเหมือนแบบ การมีคุณในชีวิตอ่ะ มันทำให้เขาไปในทิศทางที่ มันเหมือนเขารู้สึกว่าเขามองเห็นอนาคตในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ รวมทั้งเขามองเห็นความเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณด้วยค่ะ มองเห็นความที่ตัวคุณไม่ใช่คนที่แบบเล่นๆกับชีวิตไปวันๆไม่ได้เห็นแบบนั้น ทีนี้พอเขาเห็นอนาคต มองเห็นความเป็นผู้ใหญ่ มองเห็นการเติบโตในตัวคุณ มองเห็นว่าคุณกับเขามีอนาคตร่วมกันได้ มันก็เลยทำให้ตัวคนคนนี้เขาอยากมีคุณในชีวิต เขามองว่าคุณเป็นส่วนเติมเต็มอ่ะ คุณอาจจะต่าง แต่คุณเติมเขาได้เต็ม แล้วเขารู้สึกว่ามันเต็มแบบเต็มจริงๆอ่ะ สิ่งที่คุณมีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาขาดทั้งสิ้นน่ะ พอเขาเจอจุดนี้ในตัวคุณปุ๊บ มันก็เลยทำให้เขาอยากมีคุณในชีวิตเอามากๆเลย โอเคค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ของเราในวันนี้คนที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณในอนาคตนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Pick a Card รอบหน้านะคะ ซึ่ง Pick a Card ของเราเหมือนเดิมจะลงในทุกๆวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์วันนี้น้องต้องขอลาไปก่อน สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย